I was king, I was king. We had everything. When am I gonna stop living? When I was king.
อย่าพี่อย่าเพิ่งอย่ายิงอย่าเพิ่งยิง
ตับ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  ตับ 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 เราต้องเท่าเทียมกันเราต้องเท่าเทียมกัน เราต้องเท่าเทียมกัน
อย่าเพิ่ง ใส่กระสุนกันใส่กระสุนกัน
ตับอุ้ยตายเลย
พี่ตาเลือดหนูเหลือ15
เลือดพี่ก็เหลือ15อะไร อะไรตัวเองการเล่น PB ที่การที่จะทำให้ PB นั้นเอ้ยการที่จะทำให้เราเล่น PB เก่งนั้น เราต้อง ว่าไง
ตะโกนทำไม
อะไรนะ
จะตะโกนทำไม
เราเสกกูตกดังเลยนะ การเล่น PB นั้นมันต้อง เล่นอย่างนี้
พี่ตาหนูตัวอ้วนนะเว้ย
ดาวตัวพี่ก็อ้วนปะเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ
พี่เนี่ยพี่เดินมานี่พี่เดินมา
พี่เดินมาเรื่อง
ดูดิเนี่ยตัวใครอ้วนกว่า
เรียกกี่โมง
ตัวพี่อ้วนกว่า
คืนนี้จะกลุ่ม
ตัวหนูอ้วนกว่า
ตัวพี่อ้วนกว่า
เรียกกี่โมง
ทำไม แหมตะเกียร์นั่นนี่ตะเกียร์นั่นนี่
อะไรจะเกรียนอะไร
แหม
ยังไม่ทันอะไรเลย ให้คนอื่นตัดสินว่าตัวใครอ้วนกว่า
เอ้ยตัวพี่อ้วนกว่า
ตัวหนูอ้วนกว่า
ตัวพี่อ้วนกว่า
พี่ออมว่า ตัวอ้วนสีแดงกับสีน้ำเงินนะตัวไหนอ้วนกว่ากัน
ไรเขียนไปเลย
ไม่ตอบ
มีคำตอบ มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกตัวเองแหม เขาก็สุดหมดแล้วนะเว้ย ไปยิงเขาได้เลยเนี่ยตัวเอง
ไม่เอาอ่ะพี่ก็ฟัน
ไม่ฟันหรอก พิ้ว โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยมันกูยิงไม่โดนวะ ไก่ที่ผ่าเลย
เพิ่งรู้ไง
รับ อุ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาเว้ยเอาเว้ย ปั้นเป็นดาวลูกซองควงได้ปะเนี่ยเป็นดาวลูกซองควงเนาะ บึ๋ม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 
โอ้โหขี้โกงขี้โกง
ทำไมกูยิงไม่โดน พี่โกงอะไรก็พี่ไม่มีลูกซองอ่ะเดี๋ยวพี่เล่นสไนไม้ก็ได้
รักมันคือการบูชา
ดาวอยู่ไหนวะ
ลูกว่ารักน้องคนเดียว
ดาวอุ้ย เออเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เอาเว้ย เย้ เม็ดเดียวเม็ดเดียว ปังอุ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บ
ได้พี่ตาได้
อุ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยยิงก็เจ็บเลย
อย่าหนูสับสนนะเว้ย
พี่ก็สับสนนะเว้ย สับไมพี่ก็ไม่มีปะวะพี่ไม่มีอะไรเลยนะ
สับไฟหนูก็มีไม่มีปะวะ
แย่แย่มีอย่าอย่า
หนูไม่รู้
รู้รู้รู้
หนูไม่รู้หนูไม่ได้เข้าไว้นี่
อย่าอย่าพี่เล่นไว้ อุ้ย อุ้ย
หนูเจ็บแล้วนะ
พี่เจ็บกว่าป่ะ
หนูเจ็บกว่า
พี่เจ็บกว่า บุ๋ง <laughs> บุ๋ง อุ๋ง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 
เป็นเหี้ยอะไรเป็นแมวน้ำไม่สัตว์
อุ๋ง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 
ผมตักกันมันต่อ
ตักหนึ่ง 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 อุ้ย ตักสองโอ้ย
หนูเจ็บแล้วนะเว้ย
<laughs> แล้ว ไหนแต่พี่ไม่เจ็บเลยนะอุ้ย เจ็บไม่ทัน หาปืนแป๊บปืนมีแค่นี้จะเล่นทำไมวะ เรารู้ว่า ด่านเล่นล็อกมันมีบั๊กอยู่ที่หนึ่งอะ ดาวมันมีบั๊กอยู่ที่หนึ่งเดี๋ยวพามาเฮ้ยอันนี้พี่พูดจริงพี่ไม่พูดเล่น
ที่ไหน เออไม่หนูไม่ไป
พูดจริงๆดาวโอ้โห ไม่เชื่อใจกันเลย จริงๆมาดูมาปวดมือว่ะ ไหนมาดูเนี่ยมาดูแล้ว
อยู่ไหน
กันเนาะแฟนนะ อยู่ไหนล่ะ ดาวอยู่ไหนอะ
หนูอยู่ฐานเนี่ย
ไหนฐานใคร
พี่จะได้ยินเสียงแป้นหนูปะ
สุดๆอะแล้วจะยิงพี่ทำไมวะยิงพี่ทำไม
ถ้าให้รู้ไงว่าหนูอยู่ตรงนี้
อ๋อพี่เกือบตายเลยเนี่ยไอ้จริงๆอะดาวก็ต้องบักมาที่เดิมมาแหละ
หนูเลือดเหลือ10
เนี่ยดาวบักมาที่เดิมเนี่ยเห็นไหม เออแล้วก็โดดตรงนี้ปับ เออ นั่นแหละสุดยอดนั่นแหละกระโดดขึ้นมา
ไหน วิน่าไม่เห็นได้เลยคืออะไร ขี้โกงวะ
อุ้ยตกตกตก
น่ะพี่ตอนหนูขึ้นไม่ได้ตลอดอ่ะ
<laughs> ดา อดทนค่อยๆขึ้น อดทนไว้
ขึ้นแข่งกับขึ้นแข่งกูก็
สู้ๆดาวจะขึ้นไปไหวเปล่าดาวจะขึ้นไปไหวเปล่า ได้ กระโดดเลยกระโดดอีกรอบ
ไม่
เอ้าก็กระโดดไปดิไวๆ อะไร <laughs> อะไร
หนูรู้ว่าพี่จะทำอะไร
อะไร จะทำอะไรก็ถูกแล้วมันก็กระโดดถูกแล้วถามโมเลยจริงว่าโม
ไม่จริง
เออไม่จริงนะ เจอสไปเดอร์แมนเปล่าดาวสไปเดอร์แมนมันชอบปีนป่ายบนกำแพงเลยนะเว้ย
ไปดูสับสด
แต่มันยังอยู่นะเว้ยไหนดูอะไร
จริง
ดูสับสด เย้ ดูสับสด
อะไรตลกไง
ได้ได้ ได้เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ โอ้กูยิงไม่โดน โอ้กูยิงไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยว โอ้กูยิงไม่โดนเลยว่ะยิงไม่โดนเลยว่ะตึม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 
เอาปืนอะไรมาเล่นกันอยู่วะ
ตึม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 เอ้าทำไมอะตัวเองเขาติดอะไร เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอเอเขาก็มาว่ะ เอ้ย โอเอมันยังน้อยไปเจอนี่เนี่ยยอดนะ
อุ้ยเหี้ยกระสุนหมด
อะไรกระสุนที่ยังไม่หมดเลย ออกมา เออ ดา ไปเที่ยวกันไป ไปไหนแล้ววะ กระโดดเอ้ยอดเลยไม่ได้แอมเลย อดแอมเลยเมื่อกี้ โอ้ ดาว งอนแล้ว
แต่มาทำตัวมุ้งมิ้งว่ะไม่ชอบ
และนี่ก็คือเพจของเรานะครับผมเพจของผมนั่นเองนะครับนี่คือเพจ TAPLAY GAMER นะครับดูนะครับนี่คือชื่อเพจนะครับ คลิปใหม่ๆ ข่าวสารอะไรใหม่ๆก็จะมาโพสต์ที่แฟนเพจนี้นะครับผม ขอบคุณ สำหรับคนที่ถูกใจแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ถูกใจยังไม่ได้ถูกใจก็ไปกดถูกใจให้หน่อยนะครับนะขอบคุณครับผม